จะไปไหนงั้นเหรอเชอรี่ ฉันบอกแล้วไงว่าให้อยู่นิ่งๆ หนูต้องรู้จักฟังฉันบ้าง
อย่ามายุ่งกับหนูนะ ได้โปรด
ได้เวลาสอนมารยาทกันแล้ว เด็กเวร แกจะต้องชดใช้ เฮ้ยเด็กเวร แกหนีไม่รอดหรอก แกจะต้องเสียใจสุดๆแน่
ไปให้พ้น บ้าจริงมันช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
หนังเด็กโง่นั่นมันทางตัน
ต้องซ่อน ต้องซ่อน ต้องซ่อน
มันจบแล้วล่ะ ฉันล็อกประตูแล้ว แกอยู่ที่ไหน ออกมานะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนี้ ยิ่งแกปล่อยฉันหานานเท่าไหร่แกจะต้องโดนหนักเท่านั้น
พระเจ้า โอ้ยพระเจ้า
เด็กเวรนั่นจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ ให้ตายสิ อีเด็กเวร
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ได้โปรด
ฉันให้โอกาสแกครั้งสุดท้ายนะแกออกมา เดี๋ยวนี้ อ้าว เวเดยโคตรแสบเลย กุญแจฉันหายไปไหน เจอตัวแล้ว
เร็วเข้า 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 เปิดไม่ได้
ทำได้ดีนี่เชอรี่ ฉันมาแล้วเชอรี่ มานี่เลยนักเด็กตัวนี้ เกม มัน จบแล้ว แกมีปัญหาแล้วล่ะ
ปล่อยหนูนะ ไม่ หยุดเถอะ
ดีใจที่ได้คุยกันอีกครั้งนะแคลร์ เรายังไม่เสร็จธุระกันนะ
แกพูดเรื่องอะไร
เลิกทำให้ฉันเสียเวลาสักที เอาสร้อยมาให้ฉันหรือจะให้เชอรี่ตาย
สร้อยงั้นเหรอ แกจะเอามันไปทำไม
แกอยากให้นางเด็กนี่ตายใช่ไหม
ได้ แกอยู่ที่ไหน
สถานรับเลี้ยงเด็ก
สถานรับเลี้ยงเด็ก มันอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละแกหาไม่ยากหรอก
เชอรี่สบายดีไหม
แค่ตอนนี้
สาบานเลยนะไอ้สารเลวถ้าแกทำร้ายเธอ เล่นกันแบบนี้เลยนะ เว้ยนี่ แกรออยู่นั่นแหละไอ้ชั่ว